สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมสองคนพ่อลูกนะครับจะมา บอก หลังจากผมฉีดสารแพคโคไปแล้วนะครับวันนี้จะมาบอกวิธีการตัดแขนงภายในลำต้นนะครับเพื่อนๆคืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองสังเกตใบนะครับลองสังเกตใบดูนะครับใบต้องตันประมาณนี้เนาะใบต้องตันแก่ดำมันเงาประมาณนี้นะครับ เราจะเกี่ยวแขนงภายในลำต้นได้เลยครับวันนี้ก็เป็นวันที่28กันยายนแล้วนะครับ มัน ช่วงจากนี้ไปนะครับ มันต้องมีจังหวะกระทบแรงนะครับเมื่อเราโฉบสารไปแล้วมีจังหวะกระทบแรงนะครับทุเรียนเราก็จะออกดอกนะครับวันนี้เลยจะมาบอกเพื่อนๆว่าจังหวะที่เหมาะกับการเก็บกิ่งแขนงภายในลำต้นคือจังหวะใบประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับใบต้องดำตันแล้วนะครับเพื่อนๆครับลองดูนะครับผมจะพาไปเกี่ยว นี่ครับเพื่อนๆให้ใบตำดำเนาะเราไม่ต้องสนใจนะครับว่าแขนงภายในจะเป็นใบอ่อนใบแก่อะไรเราไม่ต้องสนใจนะครับเราเกี่ยวได้เลยครับเกี่ยวได้เลย เกี่ยวแขนงได้เลยฮะไม่ต้องเอาไว้แล้วครับ ทีนี้ดอกก็จะออกตามแขนงที่เราเกี่ยวเนาะดอกก็จะเริ่มออกแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับเกี่ยวได้เลย นี่ครับเกี่ยวได้เลยฮะ นี่ครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับสังเกตใบนะใบก็จะตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับไม่ต้องสนใจ เกี่ยวได้เลยครับแต่เราให้ความสำคัญกับใบภายนอกนะครับเป็นสีดำนะครับเพื่อนๆเป็นสีดำมันเนาะเกี่ยวได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ ลองดูนะ โอเคไหม ครับ สำหรับวันนี้เราสองคนพ่อลูกก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหน มีความสนใจให้เราจะทำคลิปเรื่องอะไรก็บอกมาได้ในกล่องความคิดเห็นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราสองคนพ่อลูกด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ